สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหลังเกมปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านเอาชนะแซงเอเตียนไปได้นะครับโอ้โหเมื่อคืนนี่ตื่นมาเพื่อมาดูบอลนะครับช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมพูดเลยนะครับว่าตื่นมาแล้วก็ยังหงุดหงิดมากๆนะครับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ก็น่าจะทราบกันดีนะครับว่าผมแม่งบ่นแต่นักเตะคนคนหนึ่งแบบบ่นทั้งช่วงแรกอ่ะแต่หลังจากนั้นก็ดีรูปเกมก็ดีขึ้นในครึ่งหลังเนาะหลังจากที่ทราบสกอร์นะครับเราก็ชนะไปที่3-1นะครับก็เป็นลูกยิงของเอ็มบัปเป้แล้วก็เดียโลเนาะแล้วก็มีแอสซิสต์ของ Lionel Messi นะครับ2แอสซิสต์เลยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่11ผู้เล่นตัวจริงกันซะหน่อยว่าทางฝั่งเราเนี่ยส่งใครลงบ้างนะครับผู้รักษาประตูนะครับก็เป็นดอนนารุม่าเนาะส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะเป็นเคเลอร์กับนูโนเมนเดสนะครับส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนของเราก็จะเป็นมาควินยอสกับคิมเบมเป้นะครับส่วน3กองกลางนะครับก็จะเป็นไวนาดุมเปเรล่ากานาเกอุ้ย แล้วก็3กองหน้า3ประสานของเรานะครับ MNM นะครับก็เป็นเมสซี่เอ็มบัปเป้แล้วก็เนย์มาร์นะครับซึ่งวันนี้เนย์มาร์ก็ได้รับตำแหน่งเป็นปีกซ้ายเนาะส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยก็ได้รับเป็นตำแหน่งกองหน้าส่วนเมสซี่เนี่ยก็ได้รับตำแหน่งเป็นปีกขวากึ่ง playmaker นะครับแล้วมาทางฝั่งของแซงเอเตียนนะครับมาในรูปแบบ 5-4-1 เนาะก็เน้นรับเลยฝั่งเราก็มา 4-3-3 เหมือนเดิมครับไม่มีแผนอื่นนะครับแล้วก็มากันที่รูปเกมกันซะหน่อยนะครับผ่านไป10นาทีแรกไม่มีอะไรนะครับเหมือนเราจะบุกได้นะครับอยู่ดีๆนะครับในนาทีที่16นะครับเราโดนขึ้นนำ1-0นะครับเป็นจังหวะที่ คืนบอลส่งหลังให้ดานิโลนะครับแล้วดานิโลเนี่ยคิดอะไรไม่รู้นะครับอยู่ๆแกอยากม้วนตัวนะครับเจอเบอร์20นะครับโฉบเข้าไปนะครับยิงประตูเฉยเลยนะครับงงมากนะครับดานิโลอยู่ๆก็อยากเล่นบอลซะงั้นนะครับแทนที่จะส่งนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันส่งยากไหมนะแต่โดยส่วนตัวผมว่าถือว่าเป็นความผิดพลาดของดานิโลนะครับผมก็ยังอยากเห็นว่าดานิโลจะโวยวายอะไรตัวเองไหมนะเพราะว่าเนี่ยจังหวะนี้ดานิโลก็นิ่งนะครับเพื่อนก็ไม่มีใครโวยวายนะครับจำไว้นะครับว่าเวลาคุณผิดพลาดอ่ะคุณไม่ต้องโวยวายเพื่อนขนาดนั้นนะสำหรับใครที่งงว่าผมพูดเรื่องนี้ทำไมก็ไปหาดูคลิปเอาเองนะครับช่วงครึ่งแรกเนี่ยเราเนี่ยพูดกันตามตรงว่าแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับด้วยการที่มันเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นการยืนของนักเตะเล่นมั่วมากนะครับเมื่อคืนนักเตะโอ้โหเล่นมั่วแบบไม่รู้จะมั่วยังไงนะครับจนไปถึงนาทีที่42นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงก็สามารถตีเสมอได้นะครับก็เป็นจังหวะที่เมสซี่เนี่ยโอ้โหแทงทะลุช่องนะครับแทงแบบโค้งๆเข้าไปนะครับเอ็มบัปเป้ก็ใช้ speed ความเร็วของตัวเองนะครับวิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้ยิงยากนะแต่ก็ยิงนะครับโอ้โหแบบสวยงามมากนะครับลูกนี้แล้วก็จบครึ่งแรกกันไปด้วยที่สกอร์1-1นะครับพอผ่าน ช่วงพักครึ่งมาเนี่ยผมคิดว่าพอสน่าจะมีการไปพูดคุยกับลูกทีมพอสมควรนะเพราะว่าพอกลับมาเนี่ยหรือมันอาจจะเป็นช่วงที่ทีมเขาพอกลับมาเนี่ยเขายังไม่ตื่นเต็มที่นะจริงพูดกันตรงตามตรงนะครึ่งแรกเนี่ย PSG เหมือนทีมที่ยังไม่ตื่นนะครับเอ็มบัปเป้ก็ไม่เหมือนวันที่เอ็มบัปเป้เจอเรอัลมาดริดนะวันนี้เอ็มบัปเป้เล่นก็แบบว่าไม่ได้เต็มที่เหมือนวันนั้นนะครับส่วนวันนี้ทั้งทีมนะครับพูดเลยทั้งเมสซี่เองก็ตามนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยคือยังไม่ตื่นเนาะพอไปครึ่งหลังครับนาทีที่47นะครับก็เป็นจังหวะที่ Lionel Messi เนี่ยโอ้โหโชว์พลิ้วนะครับเรียกตัวประกบ 3-4 ประมาณ5ตัวนะครับ 4-5 ตัวนะครับเรียกแล้วก็จ่ายให้เอ็มบัปเป้แล้วก็เอ็มบัปเป้ก็วิ่งเข้าไปยิงประตูนะครับโอ้โหจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะการเข้าทำที่สวยมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูปกันตอนวิเคราะห์กันอีกทีเนาะต่อไปนะครับประตูที่3นะครับก็มาจนได้นะครับตอนแรกคิดว่าจะจบที่ 2-1 นี่แหละแต่สุดท้ายนะครับในนาทีที่52ก็เป็นจังหวะที่เอ็มบัปเป้นะครับไซก้อยแบบเปิดเข้าไปนะครับแล้วก็ดานิโลก็มงนะครับตอนจังหวะนี้ take ตัวสูงแล้วก็ take ตัวคนเดียวแล้วก็มงไปเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับแต่ก็มีจังหวะที่เราเหมือนจะทำได้เนาะแล้วก็ทางฝั่งเซงเอเตียนก็มีจังหวะอีกครั้งถึง2ครั้งนะครับที่ดูจะแบบว่าได้ประตูจริงแต่จังหวะของเราเนี่ยโอ้โหพลาดหลายจังหวะไม่ว่าจะเนมายิงชนเสาเมสซี่ยิงหลุดกรอบไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องไปพูดกันช่วงวิเคราะห์กันซะหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรามาสู่ช่วงวิเคราะห์เกมกันซะหน่อยว่าแหม มีความแบบเป็นช่วงวิเคราะห์เกมเดี๋ยวเราไปดูกันที่ลูกแรกที่เราเสียประตูนะครับก็อย่างที่เราเห็นรูปไปนะดานิโลคือไม่รู้จะเล่นยากทำไมนะครับจังหวะนี้อยู่ก็ควงตัวเองแล้วก็โดนเขาโฉบเข้าไปยิงเฉยๆเลยแล้วก็จังหวะนี้ดอนนารุม่าก็ไม่รู้จะเซฟยังไงฮะเจอหลุดเข้าไปอย่างนั้นนะครับเหน่งๆยากนะครับลูกนี้ส่วนลูกที่2นะครับลูกที่เราตีเสมอได้เนี่ยเราก็ต้องชื่นชมความเร็วของเอ็มบัปเป้นะเอาจริงๆลูกที่เมสซี่จ่ายลูกนี้ก็ถือว่ามันไม่ได้สวยมากขนาดนั้นนะแต่เพียงแค่ว่ามันจ่ายแล้วมันหลุดโล่งๆไงหรือว่าแบบด้วยความที่เมสซี่ก็น่าจะรู้ speed ของเอ็มบัปเป้ว่าเอ็มบัปเป้สามารถวิ่งไปได้เมสซี่ก็เลยจ่ายไปทางนั้นนะก็ไม่คิดว่าเอ็มบัปเป้จะสามารถยิงได้ด้วยซ้ำนะจังหวะนั้นโอ้โหแต่ยิงเข้าไปก็ถือว่าชื่นชมนะจังหวะนั้นที่นั่งดูไลฟ์สดกันนะก็น่าจะกรี๊ดกร๊าดกันพอสมควรนะครับว่าโอ้โหเอ็มบัปเป้ยิงสวยมากเนาะแล้วเมสซี่ก็จ่ายดีจริงๆนะครับแล้วจังหวะที่เอ็มบัปเป้ยิงอ่ะมันเป็นลูกยิงที่ยิงยากจริงๆนะทุกคนผมยังงงอยู่ว่ายิงเข้าได้ไงนะครับจังหวะต่อไปเป็นจังหวะที่ Lionel Messi นะครับดีกว่าเรียกตัวประกบเข้าหาตัวเองนะครับ 4-5 คนนะ ดูจากรูปนะครับอันนี้คือผมให้ดูรูปมุมกว้างก่อนว่ามันเป็นยังไงเพื่อนๆจะสังเกตไหมครับผมจะเขียนเลข1 2 3 4 5นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับผมจะวงแล้วก็เขียนว่าเกะกะไว้นั่นก็คือไวนาดุมนะครับคือผมไม่เข้าใจนะวันนี้ไวนาดุมนี่เป็นอะไรทั้งเกมนะครับอยากขึ้นไปยืนเป็นกองหน้าทั้งเกมไม่รู้ทำไมตำแหน่งตัวเองไม่ยืนนะครับเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนๆสังเกตแต่ละรูปนะครับเห็นไหมครับเมสซี่เนี่ยจังหวะเนี้ยผมงงมากเมสซี่รู้ได้ไงว่าเอ็มบัปเป้อยู่ด้านหลัง แต่ว่าเขาอาจจะมองเห็นตั้งแต่ก่อนรับบอลแล้วหรือเปล่าแต่เพื่อนสังเกตลูกศรที่เป็นปะๆไหมครับเพื่อนสังเกตไหมครับว่ากองหลังของฝั่งเซเอเตียนเนี่ยมองแต่เมสซี่นะครับไม่มีใครมองเอ็มบัปเป้เลยนะครับเพื่อนสังเกตดูดีนะครับรูปถัดไปนะครับเพื่อนสังเกตไหมครับรูปนี้เอ็มบัปเป้หายไปแล้วเพื่อนๆจะเห็นขาอยู่ตรงใกล้ๆเบอร์4นะครับนั่นน่ะคือเอ็มบัปเป้ถูกไหมครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เนี่ยที่ผมเขียนไว้ด้านบนนะไม่ใช่เบอร์เสื้อเขานะฮะทุกคนต่างมองไปที่ Lionel Messi หมดและเอ็มบัปเป้ก็ไม่มีใครมองนะครับเท่ากับว่าเรียกตัวประกบได้เต็มที่รูปถัดไปนะครับก็เป็นจังหวะที่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับอันนี้เป็นน่าจะเป็นรูปย้อนกลับนิดนึงเนาะนี่คือผมให้เห็นชัดเจนมากขึ้นเนี่ยสังเกตไหมครับรูปที่ผมชี้ลูกศรไปแล้วมีกากบาทเนี่ยก็แสดงว่าเขาไม่ได้มองเอ็มบัปเป้กันเลยนะครับส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยไม่ใช่ส่วนใหญ่ทุกคนนะมองมาที่เมสซี่หมดเลยนะครับเพราะว่าเอาเข้าจริงๆจังหวะนั้นนะผมก็ไม่คิดว่าเมสซี่จะส่งเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเหลี่ยม Lionel Messi อ่ะมันเป็นเหลี่ยม bug ของ Lionel Messi อ่ะครับว่าเขาสามารถยิงได้อะไรเงี้ยแต่เพื่อนสังเกตไหมครับเนี่ย4คนเนี่ยคือมองไปที่เมสซี่หมดเลยนะครับแม้กระทั่งเบอร์8นะครับเบอร์8ของเซเตียนะที่ผมเขียนเลข3ไว้เนี่ยก็มองมาหาเมสซี่ไม่ได้มองไปที่เอ็มบัปเป้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจังหวะที่ผมโยงเส้นเนี่ยเอ็มบัปเป้ก็สามารถวิ่งตามเส้นมานะครับแล้วเมสซี่ก็จ่ายเข้าไปแล้วเอ็มบัปเป้ก็เข้าไปยิงได้เนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่แบบมันเป็นจังหวะมหัศจรรย์ของเกมนี้จริงๆนะผมรู้สึกว่ามัน perfect มากนะครับลูกนี้มันเป็นอะไรที่แบบถ้าไม่ได้เอ็มบัปเป้ก็คงแบบนะสมมุติเมสซี่นะครับส่งให้คนในวงกลมสีน้ำเงินเนี่ยไม่ใช่เอ็มบัปเป้แล้วกลายเป็นไวนาดุมอย่างเงี้ยก็น่าจะยิงหลุดกรอบนะครับแต่โชคดีที่เป็นเอ็มบัปเป้เนาะเอ็มบัปเป้ลูกนี้ยิงคมมากนะครับเป็นลูกถัดไปนะครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับจังหวะนี้เนี่ยเอ็มบัปเป้กำลังที่จะวิ่งนะครับแม้กระทั่งเนี่ยไอ้เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4ที่ผมเขียนตัวเลขไว้เนี่ยทุกคนก็ยังมองเมสซี่อยู่ทั้งๆที่เอ็มบัปเป้วิ่งไปแล้วส่วนดิมาเรียเนี่ยล้ำหน้านะครับไม่น่าจะส่งได้เนาะแล้วก็จะมีอีกคนนึงใกล้ๆดิมาเรียก็คือไวนาดุมนะแต่ว่าแม่งยืนเกะกะมากนะครับเกะกะมากไม่มีอะไรเลยไม่ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันเรียกตัวประกบเหรอเปล่านะครับตัวประกบมองหาเมสซี่หมดเพราะฉะนั้นไวนาดุมจังหวะนี้เป็นจังหวะเกะกะของจริงนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สังเกตนะครับทุกคนต่างมองไปที่เมสซี่และเมสซี่เนี่ยก็รู้แล้วว่าทุกคนคือยิงไม่ได้ละก็เลยต้อง assist ให้เอ็มบัปเป้นะครับโอ้โหแล้วเอ็มบัปเป้ก็ได้บอลนะครับลูกนี้ก็ยิงเข้าไปนะครับกองหลังก็พลาดไปแล้วอ่ะมัวแต่ไปจดจ่อกับเมสซี่นะครับก็กว่าจะมาหาเอ็มบัปเป้ได้เอ็มบัปเป้ก็ง้างยิงไปแล้วนะครับลูกนี้ก็เป็นลูกประตูที่ขึ้นนำนะครับ2-1นะครับแล้วลูกถัดไปก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับก็เป็นจังหวะที่เอ็มบัปเป้เนี่ยก็เปิดนะครับ side เข้าไปแล้วก็ดานิโลก็วิ่งเข้าไปหม่ง take ตัวคนเดียวเลยนะครับเหมือนจังหวะนี้ก็เขาเสียจังหวะมองคนอื่นกันจนไม่ได้มองดานิโลเนาะดานิโลเขาเป็นคนที่ขึ้นหม่งได้ดีมากนะนี่ต้องยอมรับเลยว่าดานิโลเป็นคนที่หม่งดีมากนะแต่จังหวะบางจังหวะนะที่ผมว่าเขาเนี่ยคือมันก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การที่ผมเหมือนประชดประชันเขาจากนัดที่แล้วนะที่เขาโวยวายใส่ Lionel Messi นะครับถ้าใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้าขอโทษแล้วไม่หายก็เรื่องของมึงนะครับอ่ะทีนี้เพื่อนๆมาดูกันหน่อยว่ารูปเกมที่ผมหงุดหงิดทั้งคืนไม่ว่าไม่ใช่แค่ผมนะครับทั้งคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดที่ผมนั่งไลฟ์ตอนนั้นเนี่ยทุกคนต่างรู้สึกแบบเดียวกันว่ากองกลางใช้ไม่ได้นะครับแล้วรูปเกมช่วงครึ่งแรกนะผมพูดเลยถ้าตัดเรื่องประตูที่เมสซี่กับเอ็มบัปเป้เนี่ยช่วยกันทำนะแม่งเล่นมั่วมากนะครับทุกคนเล่นมั่ววิ่งมั่ว แบบต่างคนต่างวิ่งไม่มีอะไรเลยไม่มีใครเชื่อมเกมเลยนะครับทั้งที่เมสซี่เนี่ยวิ่งลงมาต่ำมากก็ไม่มีใครที่จะส่งบอลให้เมสซี่เชื่อมเกมก็กลายเป็นต่างคนต่างอยากเชื่อมเกมเองโยนไปหาเนย์มาร์ขึ้นเกมตรงกองกลางเนี่ยไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆลองนึกภาพนะครับตอนแรกถ้าบอลไม่ได้ผมพูดอย่างนี้ถ้าบอลไม่ได้อยู่กับเมสซี่ไม่ได้อยู่กับเนย์มาร์ไม่ได้อยู่กับเอ็มบัปเป้จริงเอ็มบัปเป้แทบจะไม่ได้เป็นแบบว่าตัวขึ้นเกมเลยนะถ้าบอลไม่ได้อยู่กับเมสซี่หรือเนย์มาร์เนี่ยไม่สามารถขึ้นเกมได้เลยแม้กระทั่งริมเส้นนะครับเกมก็จะคากันอยู่ตรงกลางสนามพอบอลมาถึง Lionel Messi ปุ๊บเกมแม่งกลับไหลไปได้ซะงั้นทุกคนคิดว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรหลายคนที่มองว่าเมสซี่เล่นไม่ดีฟอร์มไม่ดีทุกคนมาดูนะครับตอนนี้เขากลายเป็นคนที่บัญชาเกมจริงๆแล้วแต่เพียงแค่ว่าเพื่อนไม่ค่อยส่งบอลให้โคตรจะงงนะครับจังหวะนี้ทีนี้เพื่อนๆมาลองดูนะครับแต่ละรูปที่ผมจะให้ดูเพื่อนๆไล่ดูได้เลยครับเพื่อนสังเกตไหมครับเมสซี่จะยืนต่ำกว่าไวนาดุมเสมอมันมีแหละครับจังหวะที่เมสซี่ขึ้นไปยืนหน้าสุดอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นจังหวะที่เขาแบบว่าวิ่งขึ้นไปเหมือนจะทำเกมแต่ว่าบอลไปไม่ถึงสุดท้ายเมสซี่ก็ต้องลงมาต่ำอยู่ดีเนย์มาร์ก็ต้องลงมาต่ำอยู่ดีเพราะบอลมันไปไม่ถึงนะครับส่วนไวนาดุมผมก็ไม่เข้าใจยิงประตูก็ไม่ได้เรียกตัวประกบก็ไม่ได้ต่อบอลกลางสนามก็ไม่ได้มึงจะส่งลงมาทำไมพอสโคตรงงนะครับจังหวะต่อไปเนี่ยเพื่อนๆก็จะสังเกตนะครับแต่ละรูปเมสซี่ยืนต่ำกว่าไวนาดุมเสมอนะครับคือผมก็ไม่เข้าใจจริงนะอย่างที่ผมพูดไปตะกี้เลยทำอะไรไม่ได้แล้วพอจะส่งลงมาทำไมกองหน้าก็เป็นไม่ได้แล้วก็อยากจะไปยืนตรงหน้าเพื่อเกะกะเพื่อร่วมทีมมาตรงกลางสนามก็ต่อบอลไม่ได้มึงส่งลงมาทำไมมันมีตำแหน่งอะไรวะคือกลายเป็นว่าเมสซี่เนี่ยรับจบทุกหน้าที่เลยนะครับวันนี้ต้องยอมรับเมสซี่จริงๆนะครับขาดแค่ประตูอย่างเดียววันนี้ผมพูดเลยเมสซี่ขาดแค่ประตูอย่างเดียวถ้างั้นถ้าแบบเมสซี่ได้ประตูหนึ่งสักหนึ่งประตูเมสซี่คือ10เต็ม10นะครับโอ้โหแบบเป็นตัวบัญชาเกมเป็นอะไรขึ้นเกมนะครับเนย์มาร์วันนี้ก็ไม่ได้เล่นดีเท่าไหร่อันนี้ต้องยอมรับส่วนเมสซี่ก็อย่างว่าครับถ้าได้ประตูเนี่ยมันก็คือแบบ perfect เลยแต่วันนี้เมสซี่ก็ขาดความคมไปเยอะนะครับต่อไปทุกคนลองสังเกตรูปนะครับเนี่ยเห็นไหมเมสซี่ต้องลงมารับบอลตรงกลางสนามโอ้โหบางทีรับไปถึงนู่นนะครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่กานาเกนะครับได้บอลใช่ไหมผมก็คิดว่ากานาเกน่าจะส่งให้เมสซี่นะเปล่าครับกานาเกเลี้ยงขึ้นมาเองนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับไวนาดุมมารอบอลแล้วนะฮะกานาเกก็ไม่ส่งให้เมสซี่ก็ลงไปข้างล่างเลยนะครับโอ้โหงงมากสุดท้ายเป็นไงครับไวนาดุมและกานาเกไปยืนในตำแหน่งที่เขาต้องยืนอีกแล้วเหรอไปยืนในตำแหน่งกองหน้าอีกแล้วเหรอส่วนเมสซี่นะครับต้องยืนมารับต่ำเนี่ยผมงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมพอสถึงเลือกใช้แบบนี้ทั้งที่มันไม่สามารถทำอะไรได้เลยเว้ยครึ่งแรกอะมึงเห็นอยู่แล้วว่ามันทำอะไรไม่ได้ครึ่งหลังมึงก็ยังใช้แบบนี้อีกกานาเกผมงงมากเห็นเมสซี่เป็นตัวฝากบอลนะครับไวนาดูมก็เหมือนกันเห็นเมสซี่เป็นตัวฝากบอลทำไมตัวเองไม่รับบอลแล้วไม่โฮบอลไว้ก่อนวะโฮบอลไว้ก่อนแล้วก็ส่งให้กองหน้าเขาไปทำเกมไหมเพราะตัวมึงอะทำเกมกันไม่ได้นี่คือสิ่งที่ผมงงมากว่ากองกลางชุดนี้มันเป็นอะไรแล้วพอสมันเป็นอะไรทำไมถึงไม่สั่งกองกลางโคตรงงนะครับอย่างเพื่อนๆสังเกตไหมครับเนี่ยไวนาดุมกานาเก ทุกคนยืนตำแหน่งสูงกว่าเมสซี่เสมอไม่รู้มันจะอยากยืนสูงไปไหนถ้าสมมติทั้งเกมอ่ะมี90นาทีถูกไหมวานาดุมมันขึ้นอย่างเงี้ยประมาณ60นาทีอ่ะเมสซี่จะลงต่ำตลอดนะครับแต่ว่ามันก็เข้าใจได้แหละที่เมสซี่ต้องลงต่ำอ่ะแต่ประเด็นคืออย่างน้อยกานาเกกับวานาดุมอ่ะมึงช่วยลงมา support เมสซี่ได้ไหมไม่ใช่ว่ามึงให้เมสซี่ support มึงเพราะตัวมึงอ่ะไม่สามารถทำประตูได้ไม่สามารถเรียกตัวประกบได้แต่อันนี้ก็ต้องชื่นชมไอ้กานาเกสักหน่อยเพราะว่าวันนี้มันรับพอใช้ได้แต่ไม่ได้ว่าจะดีแต่มันก็รับดีกว่าแต่วานาดุมเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลยคะแนนถ้าเต็ม10อ่ะผมให้แค่2ด้วยซ้ำแม่งไม่มีอะไรเหมือนลงมาเป็นแบบตัวประกอบให้มันครบๆ11คนน่ะมึงจะส่งมาทำไมมึงส่งคนอื่นลงมาดีกว่าที่มันสามารถทำเกมได้นะครับวานาดุมนี่คือแบบไม่มีอะไรเลยนะครับเมื่อคืนไม่มีเลยนะครับแม้กระทั่งประโยชน์ที่ผมมองเห็นเมื่อคืนผมมองไม่เห็นเลยหลายคนอาจจะมองเห็นทุกคนมาคอมเมนต์ได้นะครับเห็นต่างกับผมได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองไม่เห็นถึงประโยชน์ของไวนาดุมเลยเมื่อคืนคนที่ผมเห็นประโยชน์ในกองกลางที่สุดก็คงหนีไม่พ้นดานิโลนะครับถึงแม้ว่าผมอาจจะมีช็อตประชดประชันดานิโลก็ตามแต่ดานิโลคือเล่นดีที่สุดในกองกลางแล้วนะครับการขาดแวตติไปเพื่อนๆต้องรู้ใช่ไหมครับว่าเราต้องขาดแวตติไปถึง5นัดถ้ามันขาด5นัดจริงๆไม่สามารถยื่นอุทธรณ์ขอลดได้อะมันต้องเป็นสภาพนี้อีก5นัดอะทุกคนนี่เราเจอเซเนเตียนนะถ้าเราไปเจอคนอื่นมันจะขนาดไหนเนี่ยถ้าผมนึกภาพนะสมมติแวตติแม่งเจ็บขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วต้องไปเจอเรอัลมาดริดอะเรียบร้อยนะครับโดนยำในบ้านเขาแน่แบบไม่ได้เรื่องเลยนะครับกองกลางแม่งกระสันอยากจะทำประตูอะไรนักหนานะครับผมงงจริงๆว่ากองกลางเส้นนี้มันเป็นอะไรมันถึงอยากทำประตูขนาดนั้นนะครับยิ่งมึงอยากทำประตูมันยิ่งทำให้ผลงานตัวเองดูแย่ลงเรื่อยๆนะเว้ยอย่างกานาเกเนี่ยโอ้โหตอนกลับมาแม่งเล่นโคตรดีเลยฟอร์มช่วงต้นซีซั่นเล่นดีโอ้ตอนเจอแมนซิตี้เล่นดีเราก็ไม่ได้คิดอะไรพอมาตอนทุกวันเนี้ยแม่งเอเรล่าไม่ได้ลงเอเรล่าก็ยังมาเป็นร่างทรงให้นี่ได้นะครับแม่งเอเรล่าก็ยังเข้าสิงกานาเกได้นะครับจังหวะนั้นอยู่ก็ยิงเฉยเลยนะครับเพื่อนๆจำได้มันจะมีจังหวะที่กานาเกยิงเลยงงมากนะครับทั้งที่ส่งได้นะเพื่อนรอเยอะแยะนะครับไม่ส่งครับยิงเงี้ยมันก็จะมีช็อตอะไรอย่างนี้นะครับอย่างเมื่อคืนคนที่ลงมาแล้วทำให้เกมดีขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นดีมาเรียนะอันนี้ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าดีมาเรียลงมาแทนเคเลอร์เนี่ยเคเลอร์แม่งไม่เอาอ่าวเลยนะครับเกมรุกเมื่อคืนเคเลอร์ทำอะไรไม่ได้นะครับดีมาเรียลงมาก็ช่วยเกมได้ดีขึ้นบ้างแต่สุดท้ายดีมาเรียก็เป็นเหมือนเดิมติดเลี้ยงติดยิงเองเหมือนเดิมเนี่ยคือทุกคนแม่งมีวิญญาณนักยิงอยู่ในตัวผมเข้าใจเพราะทุกคนเป็นนักเตะแต่บางทีอ่ะคุณก็ต้องมองผลประโยชน์เพื่อทีมบ้างเนี่ยนัดนี้ผมไม่ได้พูดเลยนะให้ส่งบอลให้เมสซี่ยิงบ้างผมไม่พูดนะแต่ผมมองว่าทุกคนแม่งฝืนยิงกันเกินไปนะครับทีนี้พอผมตำหนิหลายๆคนแล้วผมขอตำหนิ Lionel Messi ซะหน่อยมันไม่ใช่ว่าเชิงตำหนิมันก็ต้องให้กำลังใจแกนะเอาจริงๆคือเพื่อนๆสังเกตไหมว่าเมสซี่ความคมหายไปเยอะมากเพราะไม่ได้ยิงประตูเลยการยิงประตูน้อยลงมาทำให้เมสซี่เนี่ยความคมลดถอยลงอ่ะถอยลงแน่นอนจังหวะนั้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผ่านบอลข้ามเสาไปเฉยเลยโอเคผมเข้าใจว่ามันไม่ได้ยิงง่ายหรอกแต่ละลูกนะแต่จังหวะบางจังหวะมันควรยิงเข้าครับเพราะเป็น Lionel Messi แต่พอ Lionel Messi เนี่ยลดบทบาทตัวเองลงมาผมเข้าใจไว้ว่าหลายคนอาจจะคงพูดว่าสัมภาษณ์ตั้งแต่ต้นซีซั่นว่าเขาจะลดบทบาทลงมาแต่การลดบทบาทมันก็ไม่ต้องยิงน้อยก็ได้มั้งนี่มันน้อยเกินอ่ะมันกลายเป็นจ่ายอย่างเดียวแอสซิสต์ไปเป็น10แล้วมั้งนี่ผมจำสถิติไม่ได้นะทั้งฤดูกาลเนี่ยทั้งในยูฟ่าหรือทุกรายการเมสซี่ยิงไป7ประตูก็จริงแต่ในลีกเมสซี่ยิงไปแค่2เนี่ยมันทำให้เมสซี่เนี่ยเหมือนเขาเรียกขาดความคมไปเยอะเลยอะนะครับไอจังหวะ2จังหวะที่เมสซี่ได้ยิงเนี่ยผมไม่ติดใจจังหวะ2หรอกผมติดใจจังหวะแรกที่จังหวะที่เมสซี่ยิงเหมือนแบบว่าเล่นทางอ่ะมันเลยทำให้แบบบอลหลุดเสาไปอ่ะน่าเสียดายนะจังหวะนั้นแต่ว่าคือก็เข้าใจอ่ะว่ามันยิงยากแต่แบบถ้าเป็นเมสซี่เมื่อก่อนอ่ะมันไม่มีพลาดอ่ะทุกคนนึกออกใช่ป่ะมันไม่พลาดอยู่แล้วจังหวะอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เนย์มาร์นะครับเมื่อคืนก็เอาตัวเองไปเสี่ยงเยอะไปหน่อยนะครับสำหรับเนย์มาร์ก็เอาไปให้เขาทำฟาวล์เยอะไปหน่อยผมกลัวเนย์มาร์จะเจ็บอีกเนาะเพราะว่าการกระแทกพื้นแต่ละทีมันก็ส่งผลต่อกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับก็ไม่อยากให้เนย์มาร์เล่นอย่างนั้นเนาะเพราะตอนนี้เนย์มาร์ก็30แล้วนะก็ไม่ควรไปเล่นขนาดนั้นเนาะก็ต้อง save ร่างกายตัวเองนะครับแล้วก็มาเป็น playmaker หรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปเนาะเพราะเนย์มาร์ก็ยังเล่นได้อยู่แหละแต่เพียงแค่ว่านะเมื่อคืนก็มีจังหวะที่ ฝืนอยากเลี้ยงอยากอะไรไปหน่อยนะครับส่วนเอ็มบัปเป้เมื่อคืนไม่ต้องพูดถึงครับเจ้าหนูคนนี้คือของจริงอ่ะมันเป็นกองหน้าที่เป็นของจริงจริงๆนะครับถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าเอ็มบัปเป้มีแค่ความเร็วแต่สำหรับผมผมมองว่ามันมีทั้งเร็วทั้งคมอ่ะเอ็มบัปเป้มันได้จริงๆนะครับถามว่ามีจังหวะยิงพลาดไหมมันมีอยู่แล้วครับทุกคนแหละมันมีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าจังหวะที่ทำประตูได้แม่งคมจริงนะครับ2ประตูส่วนดานิโลก็ทำประตูได้นะก็แก้ตัวได้จากการที่พลาดลูกนั้นนะครับก็มงขึ้นเทคตัวสวยๆเลยนะครับจังหวะนั้นก็ต้องชื่นชมดานิโลนะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องชื่นชม Lionel Messi จริงๆนะครับ2แอสซิสต์ครับตัวบัญชาเกมบอลถึงเขาเมื่อไหร่นะครับเกมได้บุกเมื่อนั้นเนาะถ้าบอลถึงคนอื่นก็ไม่ได้บุกนะครับบอลถึงเมสซี่ปุ๊บได้บุกปั๊บนะฮะก็อยากบุกนะครับก็ส่งหาเมสซี่เท่านั้นเองนะครับสำหรับเมื่อคืนเนาะส่วนพอสก็ตามสภาพครับ200 IQ หลอกให้ทีมอื่นเชื่อว่าทีมเราไม่เก่งนะครับแล้วก็ไปชนะทีมเขาในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะไรเงี้ยหลอกให้ทีมอื่นเข้าใจว่าฟอร์มไม่ดีไม่ต้องหลอกก็ได้กูอยากเก่งๆอะพอสพอแล้วเหนื่อยกับพอสนะครับก็หลายคนตอนที่นั่งไลฟ์สดก็หลายคนก็ถามนะครับว่าเมื่อไหร่พอสจะ ย้ายทีม <laughs> มันเป็นคำถามที่มีแต่คนอยากรู้นะครับก็เอาไปว่าไปถ้ามันฟอร์มอย่างนี้แล้วพา PSG คว้า UCL ได้ก็เอาอยู่ต่อไปแล้วแต่มึง นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในไลฟ์สดเมื่อคืนนะ 50-60 คนเลยเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับแฟนคลับจากทางสปป.ลาวแฟนคลับจากทางอื่นนะครับแหมเขินจริงนะครับมีแฟนคลับแล้วก็เข้าใจนะครับว่าภาษาเรามันต่างกันแต่พิมพ์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะมี Google Translate อยู่แล้วผมแปลได้ผมจะตอบทุกคอมเมนต์นะครับหากคนที่จะมาคอมเมนต์ด่าก็ผมเชื่อว่ามันไอ้พวกที่ด่ามันดูไม่ถึงตรงนี้หรอกนะครับแล้วน้อยคนที่จะดูมาถึงตรงนี้นะครับก็ขอบคุณนะที่ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับหากใครอยาก donate ก็ donate ได้นะครับตาม True Money Wallet หรือพร้อมเพย์ได้เลยนะจริงๆมันก็ได้ทั้ง2เบอร์นั่นแหละทั้ง2อันนั่นแหละฮะพร้อมเพย์และ True Wallet นะครับก็ขอบคุณสำหรับทุก donate หรือทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ